รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
จับกลุ่ม
จากการแข่งขันเมื่อครั้งที่แล้วที่เป็นเหมือนบททดสอบใหญ่ที่ให้นักขายลองจับกลุ่มกันเองเพื่อร่วมมือกันไลฟ์ขายของ1ชั่วโมงโดยที่ไม่มีการตัดสินให้ใครตกรอบแม้แต่คนเดียว
ไม่มีทีมไหนตกรอบกลับไป
แต่ทีม master ของเราได้ประชุมและให้คะแนนความสามารถเฉพาะบุคคล และได้คัดเลือก8นักขายที่มีความสามารถโดดเด่นขึ้นมาเพื่อเป็นหัวหน้าทีมตามลำดับดังนี้ 1. เนส 2. นมแนน 3. วาว 4. ชอปเปอร์ 5. เรียวตะ 6. แพรวา 7. ยามหมู และ 8. โชกุนและ 8 หัวหน้าทีมก็ได้สลับกันคัดเลือกสมาชิกเข้าสู่ทีมตัวเองจนครบ และนี่คือทีมที่จะต้องร่วมมือกันสู้ต่อไปในเกมการแข่งขันนี้
เวทีที่จะทำให้นักขายทุกคนกลายเป็น CELEB นะครับ วันนี้ขายจริงตกรอบจริงแล้วนะครับ มาสเตอร์ครับวันนี้คาดหวังอะไรจากแต่ละทีมบ้างครับ
เลิกมั่ว ตั้งใจ วางแผนให้ดีๆ ไม่ใช่นึกทำทำเลย วางให้เรียบร้อยมีเวลาพัฒนาได้แล้วนะครับ ขึ้นมาอีกอย่างน้อย1 step ในวันนี้ให้ได้
พยายามทำให้ได้ครับเพราะว่าผมรู้ว่าการขายเนี่ยเป็นของที่ยากมากๆเพราะฉะนั้นพวกคุณก็คงจะตื่นเต้นเร้าใจมือแฉะกันไปหมดเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมีแขกเชิญพิเศษที่จะมาสานความตั้งใจของพวกคุณขอต้อนรับคุณเป็นต่อจีรพัฒน์
ชอบเฟี้ยวแรงไปไหนจะไปกับใครได้ไงและฉันและเธอ ลัดวงจรหัวใจแล้วเธอก็ไป
สวัสดีครับ เอาละ ก็ต้องถามเป็นต่อนิดนึงเพราะว่าจริงๆเป็นต่อเองก็ผ่านการแข่งขันในหลายๆเวทีมาความกดดันเราคุ้นเคยไหม
จริงๆคุ้นเคยก็เรียกว่าคุ้นเคยฮะแต่ว่ายังไงมันก็ต้องมีการปรับตัวอยู่ด้วยเหมือนกันใช
คุ้นเคยนะ ต้องปรับตัวเหมือนกั่นผู้แข่งขันตาดำๆของเราพวกนี้ คุณคิดว่าเขากดดันไหมครับ
คิดว่ากดดันครับแต่ว่าคิดว่าทุกคนเก่งมากๆแน่นอนอย่างน้อยเก่งกว่าต่อแล้ว <laughs> ใช
เอาจะให้กำลังใจ
่
seller อะไรอย่างไงบ้างครับ
คิดว่าจะต้องพูดว่าทำให้เต็มที่แต่ว่าทุกคนน่าจะทำเต็มที่อยู่แล้วดึงจุดแข็งของตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องกำลังใจเพราะวันนี้ต่อเอามาขายเยอะเหมือนกันฮะ
อาจจะต้องมีการเต้นช็อต feel กันสักนิดหนึ่งข้างหน้าเพื่อเป็นกำลังใจนะเชิญครับ
ช็อต feel แรงไปไหมจะไปกับใครได้ไงแล้วฉันและเธอ ลัดวงจรหัวใจแล้วเธอก็ไปง่ายๆเลยเหรอ คุยกันอยู่ดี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 แต่ก็ไม่รู้สิรู้สิเจออีกทีเป็นแฟนกับเขาได้ไงมันช็อตแรงไปไม่เจอ
เอาละเดินประจำที่ได้เลยครับ และขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผู้ชนะจะได้รับรางวัลมูลค่ารวมกว่า 5 ล้านบาท พร้อมกับถ้วยรางวัลสุดพิเศษนะครับเพียงหนึ่งเดียวสำหรับสุดยอดนักขายคนแรกของประเทศไทยในโอกาสนี้ครับผมจะขอเรียนเชิญผู้ก่อตั้งบริษัทและประธานบริหารบริษัทบีเซโลคุณซองเพียวริว นี่ จะเป็นของใคร ใครจะได้ไปเราไม่รู้นะครับแต่วันนี้ก็ต้องคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับผม
1등에게는 200만 바트와 이 영광의 트로피를 드립니다.
โอ้
2등에게는 100만 바트 드립니다.
โอ้โห โอ้
3등에게는 이제 90만 바트.
โหโคตรเยอะเลยอ่ะ
4등에게는 이제 60만 바트 드립니다. 그리고 이제 5등에게는 40만 바트 드립니다. 이제 마지막으로 MVP 되시는 분에겐 10만 바트 드립니다.
ครับผม ก็โอปาริวของเราไม่ได้มาเพื่อจะมาบอกเรื่องของเงินรางวัลอย่างเดียวนะฮะต่อจากนี้ไปนะครับผู้บริหารของเราจะเป็นผู้ที่มามอบภารกิจให้กับผู้แข่งขัน seller ของเราทุกคน
오늘을 1시간 동안 라이브 스트리밍을 진행하는데요. 진행하는 동안 제일 잘 파시는 분을 선정하는 게임이고 한 팀은 무조건 탈락하게 됩니다.
ต้องไลฟ์ผ่านช่องทางที่เราจัดไว้ให้เท่านั้นไลฟ์ ครั้งละ 4 ทีม เราจะเรียงลำดับตามหมายเลขของทีมนะครับและทีมไหนที่ได้อันดับหนึ่งในสัปดาห์ที่แล้วจะมี item พิเศษสิ่งที่คุณจะได้ก็คือของแถม ที่เหลืออยู่จะไม่มีใครได้อะไรทั้งนั้น ทีมอันดับหนึ่งนั่นคือทีม I am number one I am number one เนี่ยไม่ได้ถูกคัดเลือกมาจากยอดขายแต่ master ของเราได้ให้คะแนนแล้วว่าใน 40 คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ใคร คือคนที่ขายเก่งแล้วสามารถตอบโจทย์ master ของเรานั่นคือทีม I am number one
รู้สึกว่าตัวเองแบบ ไร้ค่ามาก ไม่เคยรู้สึกตัวเองว่าตัวเองไร้ค่าขนาดนี้มาก่อน
สลับกันทีมที่ขายได้ที่1ไปเป็นที่โหล่ทีมที่ขายได้ที่โหล่ไปเป็นที่1
เพราะบอกว่า performance ไม่ดีทั้งที่เราขายได้ดีที่สุด รายการกำลังทำอะไรอยู่กับความรู้สึกของคนที่ support ผม
ทีมเราทุกคนมีตัวตนนะแต่ว่าแค่รายการไม่ต้องการอะไร
พร้อมขายหรือยัง ถ้าพร้อมจะขายแล้วนะครับสินค้าที่จะขายในวันนี้อยู่ที่ Becelo Shop
ขอให้ทุกทีมโชคดี ไฟติ้ง
พวกคุณมีเวลาตัดสินใจเลือกสินค้าทีมละ 1 นาทีผู้ชมครับสินค้าที่ขายในรายการในวันนี้นะครับสามารถซื้อสินค้าผ่านทางแอปของ Becelo ได้ในราคาเดียวกันโปรโมชั่นเดียวกันเลยนะครับปรึกษากันเรียบร้อยแล้วนะครับอยากได้สินค้าไหนชิ้นไหนกวาดมาให้หมดช่องเลยนะครับพร้อมแล้วหัวหน้าทีมหยิบตะกร้าหยิบของครับ
โอเคค่ะเลือกแล้วค่ะ
ทีม I am number 2
อันนี้นะจะได้สวยเหมือนแม่
I am number 3
นั่นแหละ เออ ตาถึงเวอร์
และ I am number 4 เชิญช็อปครับ เลือกของสูง I am number 5 I am number 6 I am number 7 เพราะฉะนั้น I am number 8 ครับเหลือสินค้าอยู่ อย่างเดียวเท่านั้น เรียบร้อยครับ ให้เวลาคุณในการเตรียมตัว 30 นาที รวมทั้งการวางแผนให้ดี คุยปรึกษากับ master ของเรา และเรียกลูกค้าเข้ามาให้มากสุด หลังจากนี้เราจะไปเจอกันที่ Live Box ไป
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ สวัสดีพี่มิวกี้นะคะ
ทีมนี้อ่ะไม่น่าเป็นห่วงเพราะว่าคุณเนสอะค่ะทำได้ดีอยู่แล้วนะคะ ทีเนี้ยพี่อยากฝากถึงลูกบาสว่า อย่าตะโกน ไม่ตะโกนนะ ไม่ตะโกน พี่ขอย้ำว่าไม่ตะโกน ไม่ตะโกนแล้วก็ไม่ตะโกน
คิดว่าเขาน่าจะไม่ได้ด่าให้ลูกบาสละ เพราะว่าอีลูกบาสไม่ใช่คนเดียวที่ตะโกนไงนี่ก็ตะโกนเหมือนกัน แต่อีลูกบาสโดนดีละ เพราะว่าให้มันโดนด่าไป
เปิดมาเลยว่าวันนี้จะมาขายของ คนรู้อยู่แล้วว่าเรามาขายของ ฉะนั้นนะคะ หาข้อดีและข้อเสียของมันให้ได้ว่าทำไมเราถึงต้องใช้อันนี้
หนึ่งเพลง100ทำนอง เพราะเรามี 5 คนนะ แล้วลองมองจากมุมของเราว่าถ้าเราจะพูดจุดนี้ พูดยังไงให้มันมีความแตกต่างกัน แล้วทดลอง test ดูเลยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
เราจะขายได้หรือไม่ได้เนี่ยอยู่ที่คนมี demand หรือเปล่า การตลาดคุณต้อง create demand สร้าง demand ทำให้เขาเกิดความต้องการให้ได้
ชอปเปอร์ก็มี character ที่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่อยากให้ นึกถึงคนอื่นมากกันจนเกินไปนะคะ เพราะว่ารายการนี้The Winner มีอยู่แค่คนเดียวนะคะ
ได้เวลาขาย ตอนนี้พวกคุณทุกคนจะต้องขายอยู่ใน Live Box ทุกคนพร้อมขาย ขาย
เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะ วันนี้นะคะเห็นเราหน้าใสๆแบบนี้ซื้อสินค้าจากไหนคะน้องเบล
บีเซโลรู้จักหรือเปล่า
บีเซโล
บีเซโลโหลดแอปบีเซโลเลยค่ะทุกคน
สามารถโหลดได้ทั้งสองระบบเลยไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android นั่นเอง ทุกออเดอร์ในวันนี้จะสามารถพาแก๊งนางฟ้าให้ผ่านเข้ารอบค่ะ
เราฟอร์มทีมกันดีมาก เราเป๊ะมาก เราอุดรอยรั่ว เราทำทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแต่ละคนเบล ฟังโก้ เปียโนรวมถึงเบบี้ไม
ค่ะสำหรับคนที่ช็อปวิธีช็อปนะคะ เข้าไปที่แอป b ีเซโลนะคะ ใครคิดว่าจ่ายตังค์ยากไม่ยากเลยเราบัตรเครดิตใครมีบัตรเครดิตรูดปรืดได้เลยค่ะหรือว่าผ่านการโอนก็ได้นะคะ
จริงๆ รู้สึกว่าเป็นทีมในฝันมาตั้งแต่ตอนที่ทำงานแล้ว ด้วยความที่ว่าเราแบ่งงานกันชัดเจนมาก เราคุยตกลงกันตั้งแต่ต้นว่าเราจะไม่ไปยืนออกันหน้ากล้อง ใครถนัดอะไรทำอันนั้น
เห็นพวกเราหน้าสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้ดูแลแค่ผิวหน้าแต่ดูแลไปถึงผิวเท้านะคะทุกคน วันนี้ก็เลยจะมี item หนึ่งที่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยมองข้ามไป เบลจะบอกเลยว่าถ้าอยากมีเท้าที่ไม่เหม็นนะ ต้องแก้ที่ต้นทางก็คือขจัดเซลล์แบบ เซลล์ที่ตายแล้วเนี่ยที่มันแบบสะสมไว้ก่อแบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ยก็คือสิ่งนี้นะคะสามารถช่วยได้
เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรเนี่ยวันเนี้ย มันแบบไม่หา position ตัวเองไม่ถูกว่าจะยืนตรงไหนทำอะไรอะไรเงี้ย
ต้องแก้ที่ต้นทางก็คือสิ่งนี้นะคะสามารถช่วยได้นะคะ
เบบี้ไมค์เบบี้ไมค์ เบบี้ไมค์ทำอะไรคะ
อ๋อ My Monitor Comment ค่ะ
พี่เห็น มายังไม่ได้ทำอะไรแบบมี activity อะไรมากอะไรเงี้ยค่ะพี่อยากให้ช่วยทีมมากกว่านี้นิดนึงเราจะทำอะไรใครทำอะไรอย่างเช่นเนี่ยฟรังโก้ค่ะเขาก็คืออยู่ด้านหลังไปเลย
อุ้ย อุ้ย
แค่ฉีดแบบนี้
มีความเย็นมีความเย็นนี่
10 ถึง 20 วินาที
อุ้ยเบลหอมมาก
เขาบอกว่าให้มอนิเตอร์
อุ้ย
ก็มอนิเตอร์
หอมหอมหอม
คนที่เบลคาดหวังน้อยที่สุดแล้วกันคือเบบี้ไมค์ เขาไม่ได้มีอะไรโดดเด่นอะ potential ไม่ได้ฉายแสงออกมาเลย
ปัดไปเลยก่อนหนึ่งรอบ แล้วก็ตอนผมแห้งไดเสร็จว่า
ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยคนที่มาเร็วมากนะคะ อยากให้ทุกคนช่วยกันกดแชร์ก่อน และที่สำคัญที่อยู่ตรงนี้ผลิตภัณฑ์วันนี้ดีมาก
รู้สึกว่าเอาจริงขายง่าย
J-Fill นะคะ ตัวนี้ของ J-Fill Lab นะดีมากนะคะ เป็น Soothing Moisture นะคะ ใช้ได้ทุกผิวโดยเฉพาะผิวแพ้ง่าย
แนนขายแล้วใส่สรรพคุณแล้ว คนอื่นลองทำเป็นผู้ใช้จริงดูนะ มันแสดงได้หลายแบบในวิธีการขาย
เหมือนเราอ่ะจะเป็นคนที่เล่าเรื่องได้ค่อนข้างโอเคก็จะให้เรามาเล่าเรื่องแล้วค่อยลิงก์กับตัวสินค้า
นางงามเนี่ยคืออยู่กับส้นสูงมากกว่าหมอนที่จะส่งเสริมเนี่ยค่ะให้เราสามารถนอนหลับไม่พอแต่ว่าหน้ายังชุ่มชื้น เพราะฉะนั้นเติมค่ะตัวนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่แบบว่ากระชับ
จริงๆอ่ะไม่อยากให้ซามิน่ามาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่านางกันซีน เดี๋ยวพี่ดูเลยนางเป็นคนชอบช็อตคนอื่นช็อตหนูไปเรื่อยแล้วนางหาว่าหนูไม่มีสติ
จะไม่มีสติ
มีสติมากมั้งนางอ่ะ
พอดีว่าน้องทีมเราเขาไม่สบาย เราก็เลยมาแบ่งหน้าที่ใหม่ที่หน้างานเลยจ้ะ
ใครอยากเล่นเกมอะไรกับเราบอกมาเลยค่ะ คุณอยากให้ใครกินอะไรบ้าง
ผลิตภัณฑ์ที่หนูได้ อันนี้คือเหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าพอดีเลย
เราอ่ะไม่ได้มายำธรรมดาแบบมั่วซั่วนะคะ เรามีกติกามาให้เล่น
ให้ลูกค้าแบบมีส่วนร่วมกับเราอย่างเงี้ย ถ้าคนเปิดออเดอร์แรกเราจะชี้ให้อ่ะอยากให้ใครกิน
วันนี้เราจะมาแซบกันค่ะ
mark ไว้แค่ 15 นาที และในระหว่างนี้เราก็สามารถ ยำได้เลยค่ะ
ต้องบอกว่า ผิดหวังกับ ความไม่ใส่ใจในสินค้า
ไม่คิด ไม่วางแผนคิดว่าตัวเองจะทำอะไรก็ได้แล้วยอดขายจะลอยมาจากอากาศ
ลดไปเลย 40% เหลือเพียงแค่354 บาทโอ้ย
ถ้าปกติเราไปทำสปา10 ครั้งอะเป็นหมื่นนะ
ถูกครั้งละเป็นพัน
ตอนเนี้ยซื้อตัวนี้10 ครั้งเท่าไหร่354 บาท
แต่ว่าพอทำงานด้วยกันอะคือยอมรับว่าเขาพยายามพัฒนาตัวเองขึ้นจริง
ข้อศอกด้านใช้ได้ไหมครับ
แค่ฉีดแบบนี้ปุ๊บทิ้งไว้10 วิเท่านั้น
เห็นไหมข้อศอกข้อศอก
ทุกคนคือมันแบบมันเหมือนเราได้ขัดที่ใครอ่ะ
นี่ครับมันต้อง peeling อย่างนี้
นี่ละ354 บาท
แถม sleeping mask ให้ด้วยนะคะทุกคนทุกออเดอร์เลยมีเฉพาะแค่กลุ่มเรากลุ่มเดียวเท่านั้น
เห็นแล้ว potential ที่แบบจากการทำงานด้วยกัน
จริงๆเราว่าใช้ได้ทุกเขาเรียกว่าอะไร
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ที่มันด้านที่มันสากที่มันดำ
ที่เราอยากจะขาดเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะคะ
ครีมเนี้ยมันจะไปกักเก็บน้ำไว้ระหว่างผิวอยู่ตรงเนี้ย
ทุกคนต้องอยู่หน้ากล้องอยู่แล้วแต่เพียงว่าอยู่ position ไหนให้ลูกค้าไม่เบื่อไม่ใช่ขาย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 หมดเลย5 คนอะไรอย่างเงี้ย
กลับบ้านดึกนอนไม่พออย่างที่พี่แนนบอกทำไมคะโบกไปค่ะโบกไปเลยแล้วแบบผิวชุ่มชื้น
คือที่พี่บอกลูกบาสอะว่าไม่ให้ลูกบาสเล่นมากจนเกินไปแต่ไม่ได้หมายความว่าให้ลูกบาสอะไม่เล่นเลยพี่ไม่ได้ให้ลูกบาสอะ เปลี่ยนตัวเอง คือยังคงเป็นตัวเองอยู่แต่ทำให้มันพอดี คือตอนนี้สิ่งที่พี่เห็นคือลูกบาสไม่กล้าทำอะไรเลยเพราะไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีลูกบาสเข้าใจไหมคะ
หัวหน้าทีมให้หนูไม่เล่นเลย
ลูกบาสกรรมการกังวลมากพูดและพูดอีกเพราะฉะนั้นวันนี้ลูกบาสทำให้เห็นว่าลูกบาสไม่ล้นและพอดีเข้าใจไหม
ลูกบาสไม่รู้ว่าจะ มากไปหรือจะน้อยไปอย่างที่พี่บอกว่าสุดท้ายแล้ว Survivor ก็จะมีอยู่แค่1คนเท่านั้น
พูดน้อยมากถ้าพี่สังเกต จนด้อมหนูถามอะ ว่าลูกบาสเปิดไปมีตัวตนอะไรเงี้ย เราก็เลยคิดไปหมดว่าเราควรทำอะไรหรือเราเยอะไป เราล้นไปเราไม่มีสติจริงหรออะไรเงี้ยหรือว่าเราเป็นตัวถ่วงอะไรเงี้ยจริงๆหรือเปล่า
ตัวเดียวจบนะคะ
ดีงามมากๆบอกราคานิดนึงพี่แนนพูดสักขนาดนี้พี่แนนขาราคาเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์ 15,000 หนูก็ลาก้อยนะคะไม่ค่ะไม่ 15,000 นะคะตัวนี้จะบอกว่าคุณแม่บอกว่าราคาเต็ม850แต่ที่นี่ไม่ขาย
ยังไงคุณแม่
ลดไปเลย 40%
เหลือเท่าไหร่
510 บาทไป
แต่ทีนี้พอพูดไปอ่ะ ลูกบาสน่ารักมากนะคะลูกบาสคือทำตามที่บอกหมดเลย
อย่างคุณแม่นมแนนพูดแล้วใช้เพียงนิดเดียว อ่ะนิดเดียวค่ะแล้วราคาคือ600มีทอนอ่ะยังไงอ่ะ
เขาน่ารักกว่าที่เราคิด อันนี้ยังแอบรู้สึกผิดต่อเขาเลยว่าเอ้ยเราสิ่งที่เราอาจจะเคยพูดกระทบกระทั่งน้องไปมันแรงไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะหนูไม่มีสติ
เหลืออีก 25 นาทีเท่านั้นผมไม่รู้สถานการณ์เป็นอย่างไรกันบ้างใครทำยอดเท่าไหร่บ้างแต่ผมเชื่อว่าต้องมีจุดอ่อนอย่างแน่นอนไปคุยกับ master ของเรากันดีกว่าครับ
ไม่ค่อยมีความแตกต่างเหมือนกันมากนัก นะฮะในแง่ pattern ก็คือว่ามีการสาธิต
ครับ
กลุ่มไหนจะเข้มข้นอะไรก็มากแล้วแต่ 2 ทุกคนต่างพยายามช่วยกันขาย บางทีก็คือเสนอหน้ากันมาเยอะแล้วก็ไม่ได้ดูพวกมุมกล้องไม่ได้ดูเรื่องเฟรม
3 กับ 4เนี่ยผมเห็นเลยครับว่ามีแต่คนบ่นว่าโอนเงินไม่ได้
ใครนะคะที่ยังไม่ได้เคยใช้สับ
คือแต่ตอนเนี้ยซื้อไม่ได้
แต่จริงๆเนี่ยถ้าสมมติเราเป็นนักไลฟ์อ่ะมันต้องหาทางพลิกให้ได้ว่าถ้าเราอยากจะได้ยอดขายจริงๆแล้วเราจะต้องทำยังไงแต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาแก้ปัญหาตรงนี้ได้ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง
ครับ
เช่น เตรียมเบอร์บัญชีต่างหากหรือขอเบอร์บัญชีต่างหากว่าเอามาพิสูจน์แล้วค่อยโอนเข้า Becelo ทีหลังอะไรอย่างเงี้ย
ยอดมันไม่เข้า
มันดีทอกออกดีอีหลีค่ะพี่น้องฟังไปทุกคนทุกคนว่าเจ้าเบิ่งเลย
โอ้ยค้างร่วงค้าง
ขออนุญาตนะคะว่าเรามา
ไม่เป็นไรอีกมันบางเบียนเพิ่น
ดูสิดูสิใส่อันนี้
ชอปเปอร์
ดูก่อน
ออกมาเลยค่ะ
จริงนะไม่โกหกไม่โกหก
ชอปเปอร์รู้ไหมคะว่าทีมชอปเปอร์ยังขายไม่ได้เลย ก็คือตอนนี้คนพูด อยู่ข้างหน้าแต่ว่าคนโชว์สินค้าก็คือ เจนนี่ใช่ปะอยู่ข้างหลังแล้วตอนนี้เหมือนขายยำมากกว่าขายของ
ใจแป้วใจเสียแบบเฮ้ยยังไม่มียอดขายเลยเหรอ ทั้งที่คนก็ดูเยอะ
ดึงลูกค้ากลับมาให้ได้นะคะ
โอเค เรากลายเป็นสติแตกไปเลย
ชิ้นแรกเป็นอะไรคะ ขนมไส้สับปะรด
ข
นมไส้สับปะรด
ได้บีบจากกรรมการมาแล้ว
คุณชอปเปอร์คุณชอปเปอร์จับ
แม่อย่าเพิ่งอ่ะหยุดเล่นเกมก่อนตอนนี้นะคะเพราะเราจะขายสินค้าก่อนเพราะว่าของเรายังขายไม่ได้เลยมิฉะนั้นโอเคมาวางลง
แล้วค่ะ
ก็ไม่ใจเสียค่ะต้องให้ไลฟ์มันไปต่อไปเราจะไม่ทำให้ไลฟ์หยุดก็ต้องใช้ระยะเวลาอาจจะวินาทีสุดท้ายก็ได้
คลิกลิงก์เลยค่ะ one day you คลิกลิงก์เลยค่ะพี่น้องฟังไปทุกคนทุกคนคลิกลิงก์เลย
นำเข้าจากเกาหลีเลยและก็เป็นวีแกนด้วยนะคะ
ที่เปิดดังเยอะเจนี่ให้เบิ้งแตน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 
อ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ย มันถึงมีผู้ใดใจดีเปิดบินเบ เนาะมันสิมีคนใจดีเปิดบินบ่เนาะเนาะ
จริงเหรอ
ล้อเล่น มาค่ะ
ปุ้ยตอนนี้ทีมต้องการอะไรที่สุด
ทีมต้องการยอดขายค่ะ
แล้วมีใครดูหลังบ้านไหมใครคอยตอบไหมตำส้มตำอะไรเงี้ยยอดมันเข้ามาหรือเปล่า
หรือยอดมันตกลงหรืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วดาราเนี่ย character เขาโดดออกมาดาราถือ product เนี่ยดาราจะดึงความสนใจเปล่า
อาจารย์บอกว่า
สารสกัดตัว
character ดาราเขาชัดเจน เปลี่ยนเลยทันทีเลยค่ะ
ตัวนี้นะคะหุ่นนะคะก็คือเป็นแม่แต่พอล้างมาจะเป็นหน้าพ่อนะคะ วันนี้พอมากค่ะผลิตภัณฑ์มาจากเกาหลีของแท้ 100% One Day You เกาหลีแท้ค่ะ มาเลยใช้เถอะรับรองว่าดีแล้วก็ไม่แพง
354
บาทจ้า มาเลยค่ะ
คุณเอ็มว่าสร้างไป20 ศูนย์เหรอครับ
แล้วยอดขายก็เข้าจริงๆ
ไม่ห่วงใช่ไหม มีผู้ชายมาจ้า
พี่วิลลี่กินมะนาว1ชิ้นค่ะ แล้วเราเอามะนาวให้พี่
โชว์ค่ะ
มะนาวของแท้
ของแท้ เปรี้ยวด้วย
อายไลเนอร์ชิ้นเนี้ยเราเอามาวาดเล่นบนหน้าใครซื้อ
ทำไมต้องดุมีวิธีพูดที่ดีกว่านี้ไหม
ถ้าคิดว่ามาเล่นๆมาแค่อยากดังหาแสงกลับบ้าน
ผมว่าจะด่าจะอะไรเนี่ยมันเริ่มแข่งขันแล้วนี่คือเวลาของผมแล้วกรรมการไม่มีสิทธิ์จะดึงผมออกจากตู้ แม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว
I am celeb.